พวกเราวงดนตรีลูกทุ่ง ช่อดอกประดู่ โรงเรียนมหรรณพาราม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เอ็ม เอช Host
วายสวัสดีค่ะเจ๊อ๋อม วันนี้ต้องการน้องคนไหนดีคะ
เหมือนเดิมน้องมาร์คน้องไก่วันนี้เจ๊เปไม่อั้น
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฟีฟี่จัดการให้แบบหนักๆเลยนะคะ น้องมาร์คน้องไกด์ฝากดูแลเจ๊อ๋อมด้วยนะ เจ๊ไปละ
ขอโทษทีโทษทีโทษที ขอโทษทีโทษทีโทษที เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเฝ้าร้องว่าเขาโสดสิงสิง หนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบจริง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษ โทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบของห่วงถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี โลดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี โลดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบของห่วงถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้อะ
และ
และใช้เวลาไปทั้งสิ้น ห้า นาที สามสิบแปด วินาทีค่ะ เดี๋ยวเชิญน้องๆด้านหน้าเลยนะคะเรามาฟังคอมเมนต์จากท่านคณะกรรมการพร้อมกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เอ่อ พูดถึงภาพของนักร้องนะคะ ถือว่าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมมาก คืออยากจะแชร์มุมหนึ่งเนาะ การที่เราจะเลือกเพลงหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าเลือกเพลงแล้วนักร้องสามารถถ่ายทอดเรื่องของจริตจะก้านออกมาได้เนี่ย ไอ้คำว่าจริตเนี่ยมันไม่ได้มีในทุกคนนะคะ แม้กระทั่งจะเป็นผู้หญิงก็ตามเนาะ เพราะว่าบาง บางเพลงเนี่ยมันต้องอาศัยความเซ็กซี่จากข้างในเรา ซึ่งบางทีแล้วถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยมันจะทำให้เพลงมันจมอะ แต่ว่าหนูสามารถเซ็กซี่ได้อะ เออ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่ท้าทายนะคะ เออ เป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วพี่นัทบอกเลยว่ามันไม่ได้มีในตัวของนักร้องทุกคน แล้วต่อให้จะเป็นผู้หญิงก็ตามเนาะ อันนี้ประเด็นแรก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือชอบการวางแผนในตำแหน่งของนักร้องมากๆนะคะ คือพอเรามาประกวดแบบนี้มันไม่ได้มีฉากให้ปิดนักร้องเหมือนชิง อ่ะ ถ้าเปรียบกับรายการชิงช้าสวรรค์เนี่ยยัง ถ้าเกิด อ่ะ นักร้องเต้นไม่ได้หรือไม่สามารถแสดงออกได้เรายังเข้ากลับเข้าไปในฉากอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ แต่นี้เป็นการวางเกมที่ให้นักร้องเนี่ยยังคงได้ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าได้โชว์ศักยภาพของตัวเอง เอ่อ ได้ ได้เต้นร่วมก็ได้เต้น แล้วก็ อ่ะ อยู่ในตำแหน่งที่พอดีค่ะ พอดีคืออะไร บางทีแล้วถ้าเกิดนักร้อง เต้นมากเกินไปหรือว่าแสดงมากเกินไป มันจะส่งผลต่อกำลังอยู่แล้ว โดยเฉพาะไอ้ก้อนหลังเนี่ยที่หนูจะต้องมาร้องซ้ำเนี่ย เออ แต่ว่าหนูไม่มีอาการเหนื่อยให้เห็นนะหนู เออ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ อันนี้ต้อง ต้องกลับไปที่การวางแผนของทางทีมด้วยนะคะ ที่ไม่ให้นักร้องมีภาระมากจนเกินไป และในขณะเดียวกันไม่ให้นักร้องจมนะคะ ชื่นชมมากๆค่ะ เก่งมากๆ
ต่อไปเลยนะคะ
ฟังท่านอาจารย์พูดจนเพลินเลยลืมลืมลืมของคุณครูไปแล้ว แต่ไม่ลืมครับลูกเอ่อเปิดตัวมามันอาจจะด้วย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 เอฟเฟกต์หรือหรือเทคนิคมันผิดพลาดไปนิดนึงอาจจะทำให้หนูอาจจะขาดความมั่นใจไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง อันนี้สำหรับคุณครูนะครับ คุณครูขออนุญาตฝากในเรื่องของการใช้ prop หรือว่าการใช้อุปกรณ์ สิ่งหนึ่งจำเป็นเลยว่าหากเรายังไม่พร้อม หรือเรา recheck พื้นที่แล้ว มันยังไม่โอเคสักเท่าไหร่พยายามหลีกเลี่ยงครับลูก เพราะว่าการใช้ prop หรืออุปกรณ์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีความแข็งแรงในการใช้พอ ทักษะในการใช้พอ จังหวะในการใช้พอ หนึ่ง ปัญหาอุปสรรคมันจะเกิดขึ้น สอง ความอันตรายในการโชว์ก็จะเกิดขึ้น และ สาม ทำให้ทีมของเราทุกคนเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจระหว่างการโชว์เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งสิ่งใดวันนี้เรากำลังโชว์บนพื้นที่บริบทว่ามันเป็นเหตุการณ์ตอนกลางคืนถูกไหมครับ ขอชื่นชม artist ช่างแต่งหน้าทุกท่านด้วย เพราะว่ามันสื่อออกมารู้สึกว่าเป็นสาวเปรี้ยว จริงๆแล้วพวกหนูอายุยังสิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหมครับ แต่นี้ก็คือสามารถเอ่อทำให้บุคลิกของเราดูเป็นเอ่อโทษนะครับเป็นเป็นสาวที่เอ่อทำงานอยู่ใน ช่วงเวลากลางคืนตรงส่วนนั้นนะครับ อาจจะ acting กับพี่ผู้ชายนิดนึงนะครับลูกอาจจะเราไม่ได้ถนัดทางด้านสายนั้น แต่นี่ก็เป็นการเรียกว่าการสื่อสารการแสดง ดังนั้นนะสิ่งหนึ่งสำคัญคือการบ้านการฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็อีกสำคัญคือสมาธิในการจดจำท่า ดังนั้นนะถ้าเกิดว่าลูกไม่แม่นท่า มันก็อาจจะทำให้ลูกคะเขิน โดยเฉพาะสภาพเหมือนที่อาจารย์นำเรียนว่าปกติแล้วมันจะมีฉากถูกไหมครับ เหมือนมันเหมือนสถานที่ของเราวันนี้เนี่ยด้วยแสงไฟที่สว่าง มันมีความเป็น open อยู่ ก็ขอให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ชื่นชมแดนเซอร์ผู้หญิงมากๆ คุณครูดูไปแล้วครูรู้สึกว่าหนูเอ่อเป็นสาวสวยที่พร้อมจะออกไปทำงานในบาร์แห่งนี้แล้ว <laughs> ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณเลิศศักดิ์นะคะต่อไปเชิญครูเบิร์ตค่ะ
โอเค มาสรุปคือเรื่องนี้คือฉันรักผัวมาม่าซังใช่ไหม <laughs> คือมาม่าซังมีแฟนแล้วก็นักร้องมาเที่ยวมาเที่ยวเสร็จปั๊บอ้าวเขาจะเป็นแฟนอยู่แล้วหนูไม่รู้ก็เป็นสนุกสนานดีนะเป็นเรื่องของกิมมิคสนุกสนุกนะครับชอบไอเดียที่นำเรื่องนี้ที่มาตอนนี้สังคมไทยเริ่มมีอย่างที่หนูเห็นเนาะว่าเอามาตีแผ่เอามาเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันมีประเด็นนี้เพราะฉะนั้นในนี้ที่ดูก็เป็นบทเรียนเนาะอย่าไปรักเด็กบาร์โฮสนะนะใครที่เที่ยวก็ต้องอย่าเที่ยวนะเพราะว่าเด็กๆก็เอามาสื่อสารแล้วว่ามันจะมีแต่เสียเวลาเสียเปล่านะครับอ่ะก็มาที่การแสดงของเราก็อย่างแรกเลยที่พูดก็คือชอบเนื้อเรื่องชอบประเด็นที่หยิบยกมานำเสนออันที่สองก็เหมือนพี่นัทเลยครูชอบการวางแผนของ blocking ดูหลากหลายดีมีการเข้ามีออกมีใช้อุปกรณ์มีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยแล้วไม่หกล้มไม่อะไรเลยคือดีตรงนี้คือดีเนาะถึงจะไม่ได้ใช้ท่ายากมากแต่คุณทำแล้วมันลงตัวตรงนี้อันนี้คือดีคราวนี้ครูฝากนิดนึงความเป็นพลังของแดนเซอร์เสนอแนะเพื่อให้พัฒนาต่อนะครับครูฝากไว้สองคำคือ isolation การแยกส่วนร่างกายอย่างเขาเรียกว่าหนูต้องทำคลาสเยอะๆแล้วมันจะไปถึงจุดที่ว่ามันจะออกมันต่างกันในการเราต้อง extend กล้ามเนื้อให้ถูกทุกอันเลยแล้วมันจะคมขึ้นสวยขึ้นแม้แต่เตะขางอขาอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ก็คือฝากเรื่อง isolation ให้ชัดสอง energy energy ไม่ใช่เต้นแรงๆแต่ energy คือเต้นออกมาจากข้างในนะฮะไม่ไม่เต้นออกมาจากข้างในการยกการเตะออกมาจากข้างในนะครับฝากสองคำนี้ไปทำคลาสเยอะๆแล้วก็จะทำให้เรามีความกลมมากขึ้นมีความเป็นระบำเหมือนที่ครูเคยบอกนะครับแต่ชอบชอบความมุ่งมั่นในการเล่าเรื่องทุกสายตาดีหมดเลยทุกสายตาดีหมดเลยนะครับแล้วก็ฉากที่มาม่าซังไปอยู่กับแฟนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ่อเราสามารถพลอดรักกันด้วยภาษานาฏศิลป์ได้อ่ามันจะดูอาร์ตมันจะดูเก๋แล้วก็ชอบตรงที่นักร้องพอบอกหนูไม่รู้เลยชี้ไปทำให้เราเห็นว่าอ๋อเขาเป็นแฟนกันเราสภาพได้โชว์นี้จะแสดงได้อีกนะแต่เติมสิ่งที่ครูเพิ่มเติมให้มันจะคมขึ้นมันจะชัดขึ้นแล้วมันจะเก่งขึ้นขอให้โชคดีครับ
ค่ะขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านนะคะเรียนเชิญผู้บริหารโครงการฟีนิกซ์คุณธัญรัตน์ ทิพยพลกุลนะคะมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะคะ อ๋อเงินเต็มเลยนะคะใครอยากได้ไปซื้อของมาเก็บมาได้เลยนะคะด้านหน้าเวที อันนี้ใช้ได้ไหมคะเงิน ไม่ได้นะคะ อ๋อต้องไปแลกก่อนนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่าน ผู้บริหารโครงการฟีนิกซ์คุณธัญรัตน์ ทิพยพลกุลผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่มอบของที่ให้กับน้องๆและขอเสียงปรบมือให้กับวงลูกทุ่งช่อดอกประดู่โรงเรียนมหรรณพารามกรุงเทพมหานคร เดี๋ยวให้น้องๆ เก็บของก่อนนะคะโรงเรียนต่อไปอย่าเพิ่งเข้ามานะคะเพราะเรามีเวลา